เอาไอ้ที่คนนึง driver มี
หนึ่ง
พี่แอ๊กกลับเดี๋ยวพี่แอ๊กกลับก่อน
ปัญหา
drop ไม่ได้ drop แล้วของมันขายคืนเองน้อง
แล้วพี่แอ๊กกลับได้
เอา
ได้แล้ว
ไอ้
เอา
ได้แล้ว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 ได้
เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นในทีม
แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
กู
ไอ้เหี้ย
เออเลยคอมเลยคอมเลยคอม
เฮ้ยอีกพันหนึ่ง
ของกูก็เป็น กูก็เป็น
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เซนเราเล่นกันสองคนเซนเราเล่นกันสอง
ไอ้เหี้ย
เหลือแค่สองคนชิบหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมีดมีดกับปืน
ลงแล้ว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 ลง
ซ้อนกันน่ะไอ้เหี้ย
เออลงมาแล้วลงมาแล้วเออ
แล้วลงแล้วลงแล้ว
เออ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 
อีมันโดดโยนเกมอีดอก
อุ้ยอุ้ยอะไรซ้อนอยู่ซ้อนกันน่ะไอ้เหี้ยอะไรอะ Oh my god มีสองตัวมีสองตัวอยู่ซ้อนกัน
ไม่มีสโมกว่ะพี่เฟนทำไงดีวะ
ล็อกล็อกอะ เออล็อกให้พี่อะพี่โดนให้ตัดตัดแล้วเน้นตัดเน้นตัดเน้นตัดพอ
โอ้ยเหี้ยสองตัวซ้อนจริงด้วย
ตัดตัดตัด skill ใส่
อุ๊ยโอ้โหแล้วลูกเหลือสอง
อุ้ยเฮล
Spike down A.
โอ๊ยโอ๊ย อืม
หายแล้วกูเหี้ยทำไงดี
อ่ะ เดี๋ยวพี่แอคคนเดียว ถ้าว่าถ้าว่ามิดมีตัวหนึ่ง แค่ดันให้
ล่าสุดโซวามิดนะ
ยื้อเวลาก็ได้นะเผื่อมันจะกลับมาทัน
You will not kill my allies.
เฮ้ย นาเอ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 
ทำไมอะ ชุบทำไม
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เกิดในรอบอุ้ย
ทำไมจ๊ะ
ถ้ามันถ้ามันไม่เกิดในรอบเนี้ยแล้วมันกลับมาเกิดรอบหน้ามันจะมีปืนปะที่ถืออยู่ในมือ
Thirty seconds left.
มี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  ถ้ามอนไม่ตายอ่ะ
อีมัน save
ให้มอน save ให้ได้อ่ะ
เฮ้ยติดใครไปอ่ะอ๋อมันเหรอ
คนนี้เขายิงคมแต่ฮาร์ดแวร์เขาไม่ดีจริงๆว่ะ
ใครเราครับ
Ten seconds left.
เนี่ยคนเนี้ยคนนี้เขาดีหมดนะแต่นิสัยไม่ดี เขาเล่นอะ
อุ้ยถ้ามันถ้ามันได้เครื่องเครื่องเครื่องมือที่พอๆกับเราอ่ะมันจะแบบ อู้ Amazing เลย
You should run.
เฮ้ย
พ่อมึงอะ
เขาเอาเจ้าเอาเลยเหรอ
Last player standing.
โอ๊ยไม่เห็นได้ยินเสียงด้วย
จ่ายไปสองอ่ะกับพี่แอ๊กคนเดียว
คุ้มละ
จริง
ไม่เป็นไรเราถึงด่านกัน ชิวๆสปีดออกไปยังอะเฟนมันไม่ได้กัน
ออกไปแล้วคิดว่า
เพชรออกไปแล้วมั้ง
กันไอ้สัตว์
เฟนซื้อ Vandal มาเดี๋ยว ฉันเปิดแล้วเราโยนทิ้งกันแล้วเราแลกกัน อู้ฉันเหลือตังค์สองพันเจ็ด
อ๋อจะจะยิงเปิดเหรอ
ยิงไหนดีวะเปิดอีกเดียว
คนละเรามันต่างไงคน
เปิดมิดเลยเดี๋ยวพี่รอกล้องให้ ใช้กล้องรอ
เดี๋ยวพี่ล็อกอ่าบีให้ล็อกสแกน
ฉันไปตรงนี้นี่
ไอพี่เดินเบสให้น้องน้องรอยิงเลยพี่เดินเบสแบบออกไปขวาโง่เลย
ที่พี่แอ๊กมีสไปด้วย
ไหนเนาะ
นี่
ไงบอกแล้วได้ ไปคุ้มแล้วไปหายโฟต่อ info ก่อน info ก่อนเราเหลือคนเท่ากันละตอนนี้คือหา info เว้ยช่วงเวลานาทีครึ่ง
ตลกมากเลย
ที่ขวาก่อนเพชร
มึงเรายื้อยื้อให้มันกลับมาในเรานี้ให้ทันไหมเราหน้ามันจะได้มีคนเล่น
แต่คนเรื่อยๆหา info ก่อนทุกคนเรื่อยๆ
มาแล้วแต่ว่ากูยังไม่เข้าเกม
หาแต่ใช้บีหนึ่งตัว
อุ้ยโอ้โหผมมาก
ไป
One enemy remaining.
ไป
ยื้อแป๊บนึงยื้อแป๊บนึงเฮ้ยน้ำหนักมันแตกเลย
อยู่ปะวะ
info ปะ กล้องไหม
ไม่มีค่ะ หายเหมือนป่าช้า
พร้อมกันเพชร
ไปเลย
วิธีมันชัวร์
มันเข้าเกมยังไง
มีโดนเอ้ยไม่ใช่โดนสแกน
ว่าตัวพีมาร์เก็ตวะ
ขึ้นโจมตีป้องกันอ่ะ
อ๋อ รอได้แป๊บนึงรอได้
กูบ้าน่ะทำไมปัญหามันต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน กูอายไอ้
ฝนตกไง พายุเข้าป้าประเทศเราอะ
ใช่ หรือเปล่าวะตอนนี้ไม่รู้อะแต่เคยเข้า
มึงไฟไหม้มาเลยวะ
มึงเห็นใน TikTok ป่ะที่ไฟไหม้โรงเรียนรถรถทัศนศึกษา
เออกูเห็นแล้วมึงเนาะ
อยู่นี้โอเคโอ้โห
สุดๆอ่ะ ไปสี่สิบสองรอดสิบเก้าอ่ะ
มาแล้ว
เย
ลูกสาวโดนเผา
้ มีปืนด้วยตังเต็ม
โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยอุ้ยหนักกว่าเราวะ
ค้าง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้า
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้กูเป็นกูไม่น่าไม่น่าเป็นที่แบบอันนั้นละ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าเป็นไม่น่าเป็นที่คอมมอนละ
เออทำไมมันกระตุกอ่ะ
คอมกูคอมพียังเป็นเลย แล้วขึ้นพร้อมกันด้วยนะไอ้สัส
ไม่แต่เมื่อกี้ม่อน เมื่อกี้เป็นปัญหาของของม่อนน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเครื่องของม่อนโดยตรงแต่ว่า
ของพวกมึงอะงง
ของพี่พี่กับของพี่แอกน่าจะมีอะไรต้องใช้ด้วยกันร่วมกันสักอย่างแล้วเกิดความเป็น
เออเราใช้อะไรร่วมกันวะแอค
ไม่มีนะ เมล
อยู่
ของร่วมกันเฉย
มอเหรอ
มอหอแม่งก็อยู่คนละฟากของมอเลยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยคนละฟากกันเลยนี่ว่ะ
อาจจะใช้เน็ต ค่ายเดียวกัน
เหี้ย
ก็เป็นที่ใครเด็ดโอ๊ย ตก
โดนให้โดนให้
เป็นกัวมิดมาเป็นกัวมิดมา
ทำไมไม่เจเนเจเนเรตอ่ะ
ไปไปล็อกมิดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโฮไว้
มันเอ้ยมัน บีมระวัง
เยอะเยอะ
มีสกิลพื้นที่ไหมเดินแบบเงี้ยรอมิดเดี๋ยวพี่ล็อกขวาให้ อ่ะล็อกมิดเลย
อุ้ย สวยจัด
เฮ้ย
เออเลนเลนมิดมิดไปเอเคลียร์เอเคลียร์เชื่อกู smoke เลย
ไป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 
เอา smoke ให้เราด้วยเหรอเนี่ย ขอบคุณครับ
พี่เซนเปลี่ยนวัน
เดี๋ยวเอา
เช็คขวาไม่ใช่ซ้ายด้วย ลองระวังเมนอย่าเทปนะไม่ได้เจ
เทเลบีเทเล
อุ้ยไม่เคลียร์นี่หว่าโทษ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 
กูปิดประตูเด้อไม่เอาดีกว่า
ดูให้ดูให้
เป็นอยู่
มีแต่มีแต่บอท
เอ้ยไม่ใช่
เช็ค main ดิเช็ค main ดิ
เมนเมนเมน
ไม่โดนสองตัว
เมนไม่เคลียร์นะเอเมนไม่เคลียร์เด้อ
พี่ เสกแปดสิบเฮฟตัวหนึ่ง
เมนเมนไม่เคลียร์
เฮฟโคบนะเฮฟโคบกับเสกนะสโมกลงได้มัน
อุ้ย
หายแล้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับค่อยๆชิวๆเลย
ระวังระวังไอ้นั่นนะไอ้ตรง
ประตูแตกประตูแตกมั้ง
ทีอ่ะ
แปดสิบแปดสิบแปดสิบตัวนี้แปดสิบ
โหยเหี้ย
นั่นฮิวตัวเองไปแล้วแต่ฮิวไม่ขึ้นหรอกฮิวมันฮิวเบา
โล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 
สวย
ตัว
อ้า
ออฟบีมออฟบีม
สาธุ
พี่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 
หกเก้า
ใครเอาน้ำมา
ฮะ
อืม
พี่
มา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 
ฉันฉันไม่อยู่ในห้องฉันไม่อยู่ในตู้เย็น
พี่พี่ผมน้ำมา
ข้างๆพี่ก็มีนะกินอยู่เนี่ย
พ่อ
Reloading.
เอามาโอ้โหจบ
Reloading.
พี่เฟนเอาอาเจกมาดิพี่เฟนเล่นตัวอะไรวะ
Need a drop.
เอ้าแล้วน้ำน้ำใครวะ
สูงเอาอะไรเนี่ย
เอาอาเจกมา
ครับครับ
จริงฉันเล็งนี่นะฉันเล็งนี่เลยนะ
ได้น้อง
ได้ได้ได้
พี่เบียร์พี่พี่เบียร์ให้มาเดิมน้องเหมือนเดิมเลย
อุ้ยโดน slow นะหนู
อุ้ยมันถอยไม่ได้อะ
อุ้ยกู
อุ้ย
อุ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยอีกเร็ว
เอาแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
ไวรัสไวรัส
งานจะ
ไวรัส ping
เน็ตกู
ไอ้
เฮ้ยมันยิงเน็ตไอ้เหี้ย เฮ้ยมันยิงเน็ตอ่ะ
เฮ้ยกูเป็นแค่ในเกมด้วย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันรู้อะไรมันรู้อะไรมันรู้อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแป๊บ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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คมมากถือออกไปเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยแล้วตอนกูกำลังจะออกไปไอ้เหี้ย
เธอสองคนใช้อะไรร่วมกันเนี่ย
ไม่มี
คณะร่วมกัน
โดนยิงเน็ตไอ้เหี้ย
แม่งก็จังไรอ่ะ
อ้าว
แล้วก็เป็นแค่เธอสองคนนะไม่รวมเฟนด้วยนะตลกว่ะ
Revealing area.
โอ้ยไปโดนเนี่ยมิดตัวหนึ่งตัวท้ายไม่โดนนะ
ไปไปเลยเฟน
ไปก็ได้เป็นโยนบอมแล้วไปวางเอเลยอยู่มิดนั่นแหละ
มามามาล็อกล็อกไว้เลย
thirty seconds left.
อ้าว ไม่ไม่มาเอเหรอ
เดินกลับชัวร์มาดีเดินกลับชัวร์
ไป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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล่นเรื่องนั้นได้พี่เล่นเรื่องนั้นไอ้เป็นเบโฮ
ได้
เมนนะ
กูว่าเฮฟไวเฟนกูว่าเฮฟไว
ระวังระวังเฮฟว่างยิ่งหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮฟไม่ไวแสดงว่ามันอยู่เฮฟนี่แหละแต่มันเล่นช้าเว้ยมันรอสโมกเพื่อนชัวร์นี่
บ้ามาก
เฮฟชัวร์เฮฟชัวร์
นับหนึ่งถึงหนึ่งกูจะโดนหนึ่ง
Deploying drone.
หนึ่งหนึ่ง
สไลด์ออกไป
เฮ้ยเฮเว่นเฮเว่น
นี่ไง
เย้ตัวพีว่ะโหดจัด
แต่กูอ่านเกมไงไอ้เหี้ยพูดไปทันจบเลยแม่งสโมกลงแล้วไอ้สัตว์
Last round before the switch.
นับหนึ่งถึงหนึ่ง
Buy all you need.
ไอ driver กราฟิกอะไรนี่ต้องอัปเดตปะ
ครับครับ
ปกติโอ้ไม่อัพแน่เลย
มันบอกหนูอัพล่าสุดประมาณตอนหนูซื้อมาใหม่
เออใช่หนูอัพไม่เป็นคืออะไรเพิ่งรู้จัก
แต่ว่าบางทีอ่ะของค่ายเขียว
This is gonna be fun.
ฮะ
อะไรอยู่ดีพูดแล้วก็เงียบเงียบ
ของใครเขียว
ก็ตั้งใจฟังอยู่
เออแล้วทุกคนหยุดฟังด้วย
Revealing area.
คือว่าเน็ตกูหายอีกแล้ว
นึกว่าเงียบๆคืออะไรเน็ตเน็ต
ตัวสองตัวละโซวาโอดิน
โอไปเอเลยได้ไหมอ่ะเอไวเลยได้ไหม
ตัดมิดก่อนก็ได้นะมิดน่าจะมีอ่ะตัดมิดก่อนได้ปะ
ให้ไปพี่เล่นกันแล้วพี่ระวังนะ
ได้
ได้ได้ได้
เมาส์ค้าง
อิจูไปทุกอย่างอะตอนนี้มอนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งทุบเฮ้ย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 
ได้แล้ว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 
เช็คไว้ด้วยนะมีไปเช็คไว้ก่อนแล้วค่อยเข้าโดดไปโดดไปจึงโดดจึงไปเลย ซ้ายมี พับแปดให้
เข้าเลย
ไม่เห็นเจอใครเลย
คนมีคนมี
มีโดรนพี่อันติด้วยมาเล่น
พี่คนรวมกันนะพี่คนรวมกัน
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
แบบนี้ กูกูปาราโนยา
One enemy remaining.
ตัวท้าย
ยิง
Heaven heaven heaven
Long.
อุ้ย โคตรคม
บาลาบี
Switching sides.
แล้วมันขึ้นว่ากูตายด้วยนะตลกว่ะ
เอ้าก็ตายอ่ะ
ก็ตาย ก็ตาย
ตายไง
แต่เวลาโดน spike ระเบิดแล้วมันไม่ตายนะมันขึ้นว่าเราไม่ตายนะทุกคน กูเหลือที่หกอีเฟนต์ทำ damage ใส่กูยี่สิบหกพอดีเลยเป๊ะ เป็นเป็นน่าจะ kill เราได้ assist ด้วยปะอีโคน่าจะได้ assist ด้วย
นี่ได้คิวไม่ได้ปะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ ไม่ได้ลูกแก้วด้วย
ได้ก็โกงอ่ะ ตอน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  eco ให้โซว่าฆ่าทุกคนอ่ะ
เอจ้า
เอเล่นโฮนะฝากฝาก mid ด้วย
กูไม่ได้ทำคือมันคือหนูขอโทษคือไมเฟิล
คือมึง
เอครับเอเยอะมากทุกคนเยอะแบบสัสๆละน่าจะห้าเลยอะ
โยกนะ
เยอะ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 มากเยอะมาก
เฉย smoke มีรู
เฮ้ยจริงเหรอ เอาไว้แอบยิง นี่ไงได้ assist ด้วย
Right here.
โอ้ยแอบยิงเฮี้ยมาก
Shock dart.
เออทีมบูมเล่นแบบแอสเซนอะเพราะมันแสบมากเลยนะ มันปิดประตูแต่มันไม่ยิงทิ้งอะมันรอให้คนแดงเข้ามาเปิดอะ เนี่ยเป็นไฟอันนี้คือวิธีการ smoke ที่โง่
เนี่ยถ้า smoke อย่างเงี้ยกูจะเล่นได้ นี่เป็นเป็นสูตรลับกูเลย
ทุกเรา
มันซับเซฟไปเนาะเป็นช่วยเป็นรอช่วยพี่อยู่ไม่ต้องห่วง
มีแท็บอยู่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย มีเอฟ
อะเด็ด
smoke แอต
อะเด็ดอะเด็ด
ถึงยาวเข่าดี
เออทีมาตัวนึง
ทอมมิดทอมมิด
น่าจะเยอะตัวพี่
อุ้ย
thirty seconds left.
น่าจะมีอีกตัวพี่
อุ้ยสองตัวเลยอยู่ตรงนู้น
โอ้สวย
เออแฟต
มีอีกซ้ายขวาตรงนี้ตัวนึง
มาแล้ว
Scanning ahead.
อุ้ยเก้าสิบ
ไม่โดนเลยเฮีย
มันใส่มือใส่ใกล้สุด
คิวจอยเก้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเวลาเวลาเวลาดูเวลาดู เวลา
Ten seconds left.
เออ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 
พอพอพอ
บังคับวางเอบังคับวางเอ
เอามันเข้าเอเหรอ
ไม่ทันแล้วชนะแล้ว
แยกกันนะยกว่ามันจะไปล่าหนู
ไม่ฆ่ามาด้วยให้พวกมันไม่มีเงิน
เย้
ไม่ทันไม่ได้อะไรทักอย่างมึงอะ ดูดิดูเงินหน่อยสิ
อุ้ยได้ได้มันได้แผน
อ๋อได้อยู่
เหมือนที่กิ๊กเลยปะไม่ได้อะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้อะไรเลยออฟก็ไม่ได้เฮียแฟน
กูจะยิงเลน่าตายแม่งยิงไปร้อยเก้าสิบสี่
เคยจินตนาการแบบ heaven นะแล้วทีมตรงข้ามมา
เจ็ดนัดไอ้เหี้ย โคตรถึก
plant spike A ใช่ไหม แล้วออฟไปอยู่หน้า B ตลาด แต่ว่ามันแบบเพิ่งวางแล้วตายเลย
ให้กูว่าเอว่ะ
พี่กิ๊กก็วิ่งไปถึงหน้ากลาดแล้วอะแล้วพี่กิ๊กวิ่งกลับไป A เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามันจะไม่ทัน
ไอแพน วิ่งจะถึงแล้ววิ่งกลับไปจะไปจะไปเอาออฟอีกรอบ
มันสโมกลงได้ปะหน้าพี่อะถ้ามันมา
ได้บอกด้วย
รู้ว่าตรงนี้ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ไม่เจอว่ะมิดชัวร์เลย
โอ้โห
หน้าบีตะกี้มันสแกน มีสิทธิ์เข้า เข้าเข้าเข้า
ไม่เล่นด้วย
บีเหรอ
ใช่บี
สวัสดีครับ ไม้ซื่อ
แพ้ละ
มีสแกนมีสแกนมีสแกนฟันไว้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 
Spike planted.
อุ้ยสัตว์
อุ้ย
ควย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มี พี่มีบูลด็อกข้างๆศพเราไอ้เหี้ย
เมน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 
เอาหายไปไหนวะ
โอ้ยไอ้จะไม่มีใครรู้เลยเหรอ
รู้แต่กู
Player.
โอ้
อุ้ย
<laughs>
อันนี้ยิงมาแชร์คมเนาะ
ไอ้สัสกูเล่นจัดไอ้เหี้ย
เอามาจากไหนวะไอ้เหี้ย
แบบเซฟวิ่งเลยจังหวะนี้
กูเล่นจัดไม่ได้เล่น
เอ้า
เหี้ย
อันนั้น
จนเลยทีนี้
จนไม่เห็น
เรามันโคตรจนนะไอ้เหี้ย
ใครโดนในหน้าเปิดคนแรกเฉลยฉัน
มึง
แล้วแม่ง line up ก่อนเลยนะตัวผีกับ
มึงทีมทีมกูเขาตายกันหกแปดสี่ห้าคือเราสิบสาม
นอกจากเน็ต นอกจากเน็ตปิ๊งกันแล้วยังยืน line up กันด้วย
ใช่ไหมต้องมีอะไรสักอย่างที่ใช้ร่วมกันอย่างนั้นก็มุมอย่างนั้นก็มุมกัน
บ้านเกิดจังหวัดเดียวกัน
แนวคิดเดียวกันอีก
กูตาย
ฟาร์มิดไปมอนฟาร์มิดไป
โอเค
มิดไม่เห็นคนน่าจะอยู่ A หมดว่ะ
อีขึ้นไฟเรื่องพันห้า
แน่นอน
ใช่เหรอ
เจอกู
บ้ามาก
เฮ้
กูแทบแตกว่ะ
My destroy
ย
ไอ้เฟ้นสโมคให้หน่อย
ใครทำอ่ะ เป็นยิง
ฮะสโมกกูเป็นเงี้ย
เฮ้ยส้มตำดีกว่าโทษที
สโมกกูอะ
ที่ที่ยิงแถบแตกคือเฟ้นเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่แตกแล้วเพื่อนยิงอะ
ระวังนะ
เฮ้ยมันมียิงมันอยู่บน
เอ้ยมิดมาแล้วว่ะ
เสกอยู่ลิงก์มิดเสกอยู่มิดลิงก์
สโลว์
มีสแกน
ระวังมันโถมทีนะถอยมาดีกว่า
บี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 
ตัวพี่โดนโถมแน่เลยตัวพี่ต้องตัวพี่โฮเมนไปเลยยังไงมันน่าเข้าสองทางเขาคิดว่าน่าจะเอ
ได้ได้ได้
เข้าไปแล้วเข้าซ้ายไปแล้วเข้าบีไปแล้ว
เมนกับ พีอ่ะ พี่ระวังตัวพี่ระวัง
เข้าบีเนาะ
ไปแล้ว
ระวังที
บีจะระเบิดแล้วครับพี่
Spike planted.
โอเคโอเคบีบีบี
Take flight.
มา yes
มา yes มา yes
เอาเลยนะก่อนปะเอาเลยนะก่อนปะ
yes มาเยอะ
สวย
ไปเลยมันยิงเลยครับ
อู้หู
โอ้ยเหี้ยแอนโด
มึงกูว่าเรารอให้มันออกมาไหมเราก็ยิงไหมเรารอให้มันออกมาดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยมึงหมดเก้าสามเจ็บมาก อีกตัวนึงแปดเอ็ด
Last player standing.
ว้าย
โอ้เดินด้วยนะ
มูเมนต์อะ
ตายอีดอกตาย
We got this.
ใครมี Vandal skin บ้างนอกจากบีมนอกจากพี่เฟน
I need this.
เป้
Thanks.
ขอบคุณค่ะเอาไอ้เหี้ยมันก็เหมือนของพี่เฟน
สีด
เสียใจว่ะ
ำมีเหมือนกันแต่เป็นสีดำไง
เอาเหมือนกูเลยแต่เป็นสีด
คุณจะถามเพื่อเหี้ยอะไร
เหมือนเหมือนกะเพราหมูกรอบที่แม่งเติมพริกกับไม่พริกอ่ะ
ำอย่าบ้าดิเฮียพวกเราอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าเมื่อวานพวกพี่ไปสั่งข้าวพวกพี่แบบประมาณหกเจ็ดคนอะพวกพี่สั่งกะเพราหมูกรอบเหมือนกันหมดอะแต่ต้องเขียนแยกทุกคนอะ
เหมือนกันที่ไม่เหมือนกันอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยว่าแบบ
กะเพราหมูกรอบไม่พริก
คนนึงไม่
คนเผ็ดน้อยพิเศษบางคนพิเศษแต่ว่าไข่ดาวด้วย อีกคนนึงพิเศษไข่ดาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นกะเพราธรรมดานะ
นั่งร้านไข่ดาวสุกเลยไหมเหี้ย
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น ไม่เรื่องมากแต่ก็เรื่องเยอะ
แม่ค้าคุณรำคาญแหละกูมัน
ก็อาหารตามสั่งเนอะ
จริงเขาทำผิดมาอยู่ หลงอ่ะ
แล้วก็กินปะหรือว่าให้เขาทำมาให้ไหมให้ไหม
ไม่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 ได้ผิดแบบนั้นมันหลงหลงไข่ดาวมั้งถ้าจะไม่ผิด
หน้าเองอยู่นะ
เฮ้ย
โอ้ยมีคนโดนทีให้
เหมือนเขาไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเขาดูทีให้
อันนี้คือเผ็ดหรือไม่เผ็ดใช่ไหมก็วางไข่ดาวมั่วแล้วกูตายก่อนเลยกูงงมาก
ทีมาทีมา
เป็นอยู่
ทำไมทำไมกูปิง
เฮ้ยมา
เยอะ
พ่อมึงไงเฮียทำไม่โคตรเฮียเลยสัตว์
อีมันเขาหลอนแล้วก็เราก็กดยิงแล้วก็
โอ้ยเขายังยิงคมจัดอู้
วางเป้า
เอาแล้ว
วางเป้าวางเป้า
แล้วมอนค่อยๆชิปมาโดนเลยใครทักแชทมา
เมียป่ะ
จริงว่ะ
เออสรุปเมื่อวานสรุปเมื่อวานเป็นไงอะเฟน
ก็ไม่มีอะไร
ตบเป็นไงตบสวย
เออ
ไม่ตบไม่ตบอารมณ์เสียเพราะง่วงนอนของเขานะ พี่ก็อารมณ์เสียเพราะกูเจ็บตีนก็ก็อีทับตีนกูก็ต้องเจ็บดิ
เออพี่พี่พิงกี้งอนพี่เฟนเพราะว่าอีเฟนเจ็บตีน
ว่าที่ใหญ่นะไม่ไม่
เพราะว่าเอาเพราะว่าเพราะเขาทำเก้าอี้ทับตีนแล้วก็เจ็บก็เลยงอน
ไม่
กูงง
ต้องไม่เจ็บต้องไม่เจ็บ
ต้องทำเจ็บเขาอาจจะทำลายอนาคตเขาอีก
บ้าเราก็แซวเล่นไปไม่เป็นจริงหรอกเอาจริงงอนเพราะเพราะง่วงนอน แต่ก็เลือกที่จะมาห้องเฟ้นเพราะไม่กล้าอยู่คนเดียวที่ห้อง
อยากอยู่กับเฟนป่ะ
อืมกลัว
สรุปก็คือนอนห้องเฟนเหรอ
ไม่ก็
ไอ้เหี้ย
ก็ไปนอนห้องนั่นแหละ
ก็คือต้องไปต้องปลุกไปส่ง
ไปไปนอนด้วยกัน
ห้องนู้น
ใช่ มิดมีนะ ลืมบอก
แล้วทำไมเฟนไม่เช่าหอด้วยกันอยู่กันเลยวะ
รออยู่ รอเขาบอกแม่เขาอยู่ นี่ ไม่ได้มันบอก
แม่เขาไม่รู้หรอว่าเฟนอยู่
บอกไม่ใช่หมายถึงแบบมันอยู่ไม่ไม่พร้อมกัน มันจบไม่พร้อมกัน ถ้าแบบพร้อมกันก็เรียบร้อยแล้ว
ชิงห่างก่อน
mid มี Sova top mid Sova นะ
เดี๋ยวนะพี่พิงอายุน้อยกว่า
พิงเรียนหกปี
คณะอะไรอะ
คณะทำแว่น
กรอบ
ทำเป็นเฮียอะไรเรียนหกปี
Spike planted.
จริง
ใช่ทัศนมาตรจริงๆ
ๆ ตัดแว่น
จริงเหรอ
เออ
ใช่
จริงปะกูเพิ่ง
จริง
พบเคย
เฮ้ยเรารอรอรอได้ไหมเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเราสแกนไอ้พวกที่นี่โดนเดี๋ยวพร้อมนะพร้อมนะ
มีไหมเนี่ย main เนี่ย
เอาเอา
ทำอะไรไม่ได้หรอกก็ยิงไม่ตายหรอก
เอาดิเฮียเรียกกู
ของตัว back site main อีกปะ main อีกเหมือน main มีอีกนะทุกคน main มี Sova
main มี Sova เฮียกูโดน recon
โอ้โหอีเมลให้กูคมมาก เป็นไฟ Vandal ฉัน
เมาค้างไอ้ควาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
back site อีกตัวนึงแล้วก็ main
ไม่ใช่
เฮ้ยหมดเลย site หมดเลย site หมดเลย
ตรงนี้บันไดบันได
โอ้ย
พี่พีพี่พีร้อย
เราตัดเราตัด
ตายให้หมดเลย
ตาย
เฮ้ย
โอ้ยเอามีดทิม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 
ถ้าตายอุบาทมากเลยอะโคก
เป็นไฟอลิเวอร์มาดี
ครบอะ
อ๋อเอาป่ะ
Thanks.
หนูเอาไอ้นั่นมาดิไวดอลหนูอะ
Need a drop.
โอ้ย
พี่พีอยากได้
ฮะ
พี่พี
ยิงแล้วหนึ่ง
สีดำเหรอ
เออเอออยากได้ อาร์ จี เอ็กซ์ สีสีดำอะ
นี่ก็
มุมนี้วัดมาทั้งวัน วัดมาทั้งเกมทั้งโลกทั้งปีเฮ้ยเรื่องมันเริ่มคมขึ้นว่ะทุกคนช่วยด้วย
เพราะว่ามั่นใจในตัวเอง นี่
ก็เขาอยากตีตื้นมาเรื่อยๆครับ
อะไรวะ
Scanning ahead.
นั่นแหละ
เอเยอะนะ
Right here.
กูสามารถอยู่ดีก็เปิด ulti ไปได้นะ ตายหมดเลยนะ อันนี้มุมสูตรอยู่แอค ulti ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางยาวอ่ะ โอ้โหโดนหมดอ่ะ
ทำเลยพี่
Sova อยู่ top เป็นเหมือนเดิมนะตัวพี
อืม
ระวังนะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เศษน่าจะมา
สแกนมาหน่อย
ใช่
ulti กูมาดิโง่
เล่นในไซต์ดีกว่า
ลองทำมิด
มีรอได้นะ
ทำมิดเงียบกริบเลย อืม
กี่โมง สวยกี่ตัวเออะ
มาเด วิ่งแล้วไอ้เหี้ย แกนโง่อย่างงี้
ดิฟ
เทน่าคนเดียวกูใช้สามนะ
ดิฟ
มา smoke B มา smoke B มา smoke B
ประตูปิดบี
One enemy remaining. One enemy remaining.
พี่กูติสมัยกูหมั่นไส้ล้วนๆเลยนะเนี่ย
Flawless.
อุ้ยเก็บสาม
อุ้ยสมกับมันลัดว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันลั่นไหวหมอนี่
Match point.
เย้เย้
มึงกูใช้เวลายิงเลน่าออฟสามนัดตลกสุด
หมั่นไส้โซว่านะครับผมก็เลย ulti ใส่มันไปเลย
ดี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 
เรียกพีนเฟนโซวาดีป
ตอนแรกกะเก็บไว้แบบ <coughs> เอาไว้กะหลายๆตัว หมั่นไส้แบบมันเอาตรง ulti อะไรวะ เรียบร้อยโดน
อาบีมเดี๋ยวพี่กด E ให้มันจะได้กลับมาไม่ได้
จะโดนแบนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่โดน ไอ้บีได้ยิงปกติไปเลยน้องพี่ปาอย่างนี้เฉยๆไม่ไม่เกี่ยวน้องหรอก
ไม่มีสักคน
ดันไปเลย
สแกนเอมาสแกนเอ
พี่ดันไปเลยดันครึ่งไปเลย
สองตัว
อุ้ย
อุ้ย top frag กูโดนแล้ว
เดินยังไม่ทันตดหายไป
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บนะคิวจอยเจ็บแต่ว่าทะลุ
เลย
มัน smoke มันขอลึกกว่านี้หน่อย
อะไรนะ
ขอลึกกว่านี้หน่อย smoke
โอเค
คิวจอยเจ็บคิวจอยเจ็บ คิวแล้วเลือดร้อยนะ
ท็อปไปดีแล้ว พี่ถอยมาเลย
ที่เดินแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเดิน
แล้วหูแคร์บีวะเนี่ย
โอ้ยเดินทำเหี้ยอะไรเรา
แล้วหู the fuck แคร์บีวะ
เอมันสแกน
มันมันถ้ามันจะเข้ามามันช่วยบายให้พี่ด้วยนะ
ครับ
เตรียมแล้วมัน เข้าแล้ว
Revealing area.
โอ้โหสแกนบายไม่โดนว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุ้มมาก
โอ้โหต้มตำได้สองยอด
ส่งตัวเองว่ะ
You will not kill my ally.
save ไหมล่ะพี่แอ็กแอ็ก save ไหมล่ะ
Spike planted.
หนู save ได้นะหนูเป็น op อะแอคแอคมีเงินอะ แอคเล่น
พี่แอ็กสามารถ drop ได้อีกคนหนึ่งเลย
ได้เวลาเลยจะ save มีเงินนะไม่ต้อง save หรอกมีเงิน ปิดตาหน้าไปเลยนี่เท่ แอคบอกขอได้ลอง ตัดปืนฝั่งตรงข้าม
ตายตาย พ่อเป็นไง
ไม่ใช่
อยู่แล้วไรเฮียมันมันเป้านิ่งอ่ะ
ไม่ใช่ปืนยิงได้เขาอีโก้
เอาเปลืองกระสุน
ออกมาเร็ว กูกูเพ่งช่ำกูเพ่งช่
บีม
ยิ้ม
บีม
ำเฮ้ยเฮ้ย
บีม
บีมซ้าย
นี่มันโผล่แล้วซ้ายซ้ายซ้ายกูได้ยินเสียง
เห็นพี่เปล่า บีมเห็นพี่เปล่า
ว้าย save ปืนแบบใด
เอ้ปืนได้อยู่ที่โลกอะ
เออทำไมวะพี่
เฮ้ยมันยิง
ตัวพี่
มันยิงตีนฉัน
มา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 
ขอแวนด้าหน่อยโอเค
save ปืน save ปืนแต่อยู่ที่โลก
เฮ้ยมันยิงตีนฉันฉันไม่ผิด
มาอยู่ที่โลกน้องใครก็ save ตรงนั้นนะไม่มี
เฮ้ยมันยิงตรงไหนก็มัน
อยากได้ฉันอยาก
มันอยู่ตรงไหนก็ช่าง
น้องเนี่ย
มึงวิ่งไปสักตรงนี้ก็น่าจะดีอะ
เหมือนน้องหลบรถจะอยู่กลางถนนนะเออนั่นแหละ
เอะพี่
เพราะว่าจะเข้า A ไวไปตัวพี่เดี๋ยวเขาตีดีกว่าถ้างั้น
ได้
ยังไม่ smoke นะจ๊ะ
ได้ครับ
เอ้ย
เอ้ยลงมาเล่นใน site ดีกว่า
มันขับกูเหรอ
มิดมา
เดี๋ยวเขาโดดเบียดให้ตัวพี่สวย
อุ้ยมีอีกสามสาม
ไม่โดนวะเดี๋ยวทีตัวหนึ่ง
บีมเจอ
พี่
ขวาบีมเลย
ขึ้นไปแล้วแพนอยู่
วางวางหลอกวางหลอกวางหลอก
One enemy
เอาวางอีกหน้า main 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 ตัวท้าย
ฉันขวาฉัน
เอ็นเลยเอ็นเลยบีมเปิดมีดเลยน้อง
มีใคร
สวย
สวย
ปัญหาของบีมคือบีมยิงมีดไม่โดน
ไม่เป็นไรเอามั่นใจดีกว่า คิดถูกอะ
บุสแต
ตัวเอง เอ เอฟ เค ไปแปดลาวอะไม่รู้เลยหรอก